สวัสดีครับก็เจอกับช่างรุจนะครับ รับเข้าหนึ่งคันนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้ Highlander นะครับเป็นตัวสูงนะครับคันนี้ลูกค้ามาล้าง ไอ ดี นะครับแล้วก็อุด EGR แล้วก็เปลี่ยนท่อแทนแคทเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันไป คันนี้นะครับเลขไมล์ก็ประมาณ แสนเศษๆนะครับ ก็ผมจะเบิ้ลไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าคันนี้ควันดำมากนะครับจะเบิ้ลแค่พอประมาณนะครับให้ดูกันว่ามีควันเยอะ เอาเอาประมาณนี้พอนะครับเพราะจริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าผมทำอยู่ในอู่ด้วยเดี๋ยวมันกระจุยฟุ้งไปหมดเลยก็เดี๋ยวจบงานแล้วเรามาดูกันนะครับว่าสภาพเป็นไงเดี๋ยวผมรื้อออกมาก่อนนะครับไป อ่ามาครับมาดูกันนะครับวันนี้อ่า หนึ่งจุดเก้า แสนกว่าโลนะครับรถเดิมสนิทเลยนะครับคันนี้ควันดำไหลอืดนะครับสาเหตุมาจากอะไรนะครับทั้งที่รถเนี่ย maintenance เข้าศูนย์ตลอดนะครับมาดู ชุดนี้เขาเรียกชุด Core ไอ ดี นะครับที่ระบบ EGR มันเอามา ดูสภาพ ดูตัวนี้ เดี๋ยวน็อตอีกตัวนึง แกะให้ดูกัน ว่าสภาพเป็นไง ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องระบายไอด้วยนะครับเห็นเพื่อนๆเม้นต์มา อ่ะ ดูสภาพนะครับ หนึ่งแสนเศษๆนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงเหนียวทั้งที่ไอเสียเนี่ยจริงๆมันคือเขม่าแห้งไอที่มันเหนียวอย่างนี้นะครับมันมาจากตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้นะครับ ดูตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ต้องทฤษฎีเหมือนเดิม ระบายไอขึ้นมาจากความร้อนของห้องเครื่องนะครับมันจะเป็นไอออกมาเทอร์โบจะดูดนะครับนี่ดูนะมันจะมาช่องทางเดียวกันเทอร์โบดูด กรองอากาศมีหน้าที่กรองฝุ่นพอกรองไม่ละเอียดพอฝุ่นมันเล็ดลอดเข้ามามันไปไหนเทอร์โบดูดเหมือนกันเท่ากับระบายไอกับฝุ่นจากกรองอากาศผสมกัน ผสมกันไปเทอร์โบดูดมาไหนมาที่ท่ออินเตอร์ด้านล่าง สีส้มนี่ท่ออินเตอร์อ่ะวนมานี่วนมาแผงอินเตอร์นะครับเข้ามาสู่ท่อไอดีตัวนี้ ดูภาพนะครับเข้ามาสู่ท่อไอดีตัวนี้แล้วมันไปไหนท่อไอดีตัวนี้มาที่ลิ้น มาที่ลิ้นลิ้นดูดมาไหนลิ้นดูดมานี่ ปึ๊บ ลิ้นดูดมานี่มันอยู่อย่างนี้นะครับอ่ะดู ลิ้นดูดมานะครับคอไอเสีย คอไอเสียวิ่งผ่าน cooler EGR เนี่ย cooler ระบายความร้อนเนี่ยมานี่ มาหามอเตอร์ นะครับมอเตอร์จะเปิดวาล์วตัวนี้ดูดเอาไอเสียแห้งเข้านี่ อีกอีกอีกส่วนหนึ่งแล้วนะอ่ะคราวนี้ที่มันเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้นะครับ ตัวชุดกรองอากาศระบายไออากาศที่ปนปนฝุ่นนะครับกับระบายไอเทอร์โบดูดมามาเข้านี่นะครับไอเสียลงนี่สองอย่างรวมกันมันก็เลยเหนียวแบบนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับท่อร่วมไอดีเราเนี่ยมันเป็นสภาพแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับคืออันเนี้ยสุดเลยก็เลยทำให้รถมีอาการอืดนะครับกินน้ำมันควันดำไหลนะครับมันเป็นผลพวงไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับการปล่อยระบายไอก็ดีนะครับมันก็จะไม่เจอสภาพเหนียวๆนะครับหรือไม่ปล่อยก็ควร maintenance รถเป่ากรองอากาศบ่อยๆนะครับดูแลน้ำมันเครื่องให้ตรงนะครับนี่เลยมันจะได้ดีเดี๋ยวเราไปล้างกันแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ขั้นตอนการล้างนะครับของ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ที่ว่าไมล์แสนกว่า อันนี้ก็เป็นน้ำยาที่หลาย ๆ ท่านถามมานะครับ เป็นน้ำยาสูตรสลายคราบเชียงกงนะครับ ก็ฉีดทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันจะกัด กัดออกหมดเลย ก็ล้างแบบบ้านๆนะครับ หรือเองล้างเองนะครับ นี่ครับ เราก็ไล่แซะไล่ขูดพวกนี้ครับให้มันหมดหมด ก็คือทำแล้วมันก็จะดีต่อรถนะครับ ในส่วนนี้ ล้างทำความสะอาด ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดพวกนี้นะครับ ทำความสะอาดพวกนี้หมดแล้วเนี่ยนะครับ ว่าสภาพมันจะสวยขนาดไหน ดูนะครับ อันนี้ตันมากเลยครับ เหนียวมากนะครับ เพราะว่ามันเขม่ามันมาเจอกับ น้ำมันไอระบาย มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ดูเนี่ย นี่ครับ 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 เป็นก้อนเลยเจ้าของนี่ตกใจเลยนะครับ ตอนฟักออกมานี่แบบโอ้โห โอเครู้เรื่องเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมตอนเสร็จงานกัน โอเคนี่นะครับ มาดูกันงานล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเช้าเนี้ยกังตันเลยนะครับ อันนี้เลี่ยมแพลบ นี่ นะครับ ดูมอเตอร์นะครับ ดูลิ้นปีกผีเสื้อ ล้างให้เลี่ยมๆเนียนๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนแคทออกด้วยอ่าแล้วเรามาดูที่เครื่องกัน นี่ ทำความสะอาดให้นะครับ ทุกช่องเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาดูงานกันอีกทีหนึ่งไปครับเรียบร้อยนะครับ ก็ไป test มาเรียบร้อยแล้วนะครับส่งงาน หนึ่งจุดเก้า ล้างไอดีทั้งชุดนะครับ อันนี้เป็นไงเสียงเครื่องนิ่งเงียบเลย เปลี่ยนท่อแทนแคทนะครับ ดูรอบเครื่อง นิ่งปกตินะครับ ดูอัตราเร่ง อัตราเร่งดีนะครับดูนะครับเมื่อเช้านี้ควันท่วมเลย ควันหายไปเลยนะครับเพราะว่าควันที่มาเนี่ยเกิดจากท่อแคปตันแล้วก็ไอดีตันด้วยผสมกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่งงานได้